แหละ แต่ เห็นด้วยกันหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูแต่ยุคนี้ถูกตั้งฉายาว่าเป็นยุคที่เสื่อมทรามที่สุดหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีสามคนไปแล้วสองค้างอีกหนึ่งมาลุ้นกัน จะอยู่ในรูปแบบใด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นยุคทางการเมืองที่เป็นยุคที่ถูกตั้งฉายาว่าเสื่อมทรามที่สุด
โอเค งั้นเพื่อไทยเขาก็ส่งสัญญาณจะไม่ซักฟอกเนี่ยแปลว่าสิบสองธันวาก็ไม่น่าจะมีเหตุอะไร เหตุ
ผมผมผมยังไม่ได้คุยนะแต่
ถ้าไม่มียื่นสภา
เราก็ทำงานมาทุกวันนะครับแล้วก็ ก็เผชิญเหตุได้ทุกทุกทุกสถานการณ์ครับ
ถ้าไม่มียื่นซักฟอกก็แปลว่านายกก็จะอยู่ถึงสามเอ็ดมกราเลยพูดอย่างนี้ได้ป่ะถ้าไม่มีก็
อยู่ไม่เกินสามสิบเอ็ดมกราก็แล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วหากมีการยื่นเข้ามาครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยมีการยื่นเข้ามาจะพิจารณา
ก็ยื่นเข้ามาก็ ก็ยื่นเข้ามาก็ต้องก็ต้องก็เป็นไปตามกระบวนการกระบวนการเป็นยังไงก็เป็น ตามรัฐธรรมนูญตามขั้นตอนนะ
เข็มขัดนิรภัยของท่านนายกคืออะไรคะเมื่อกี้ที่บอก
วิจารณ์ว่าผมชอบเล่นพรรคเพื่อไทยไหนๆก็ไหนๆ
ไหนลองสะกดดิ
เอาให้เอาให้เต็มข้อเต็มเบอร์ไปเลยก็แล้วกัน การกลับมาครั้งล่าสุดของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีอำนาจรัฐอยู่ในมือถึงสองปีใช่ไหม ยุคสมัยของเศรษฐายุคสมัยของแพทองธารบวกกันแล้วสองปีใช่ไหม
ใช่
ผลักอะไรออกมาได้บ้างผลักงานผลักนโยบายออกอะไรออกมาได้บ้างไอ้แค่จะเอาเงินไปแจกยังแจกไม่ได้เลยยังแจกไม่เป็น
อดเลย อดเลย
ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยคล้ายกับทำอะไรไม่เป็นเลยไม่สมราคาคุยเลยโม้ไว้เยอะนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นและอะไรล่ะไอ้นู่นนี่นั่นอะไรที่มันออกมาบ้างคุณต้องถามตัวคุณก่อนว่าไอ้เบื้องหลังที่มันทำไม่ได้เนี่ยที่มันผลักงานไม่ออกมันเกิดจากอะไรอย่าโทษระบบราชการปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยถ้าเปรียบกันไปแล้วเหมือนแผ่นดินที่มีอาทิตย์หลายดวงแทนที่จะแทนที่จะเกิดคุณคุณูปการกับแผ่นดินนี้ช่วยกันให้พลังงานแก่โลกใบนี้อาทิตย์หลายดวงมันจะแผ่เผาทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้จนแหลกเป็นจุนอาทิตย์ดวงที่หนึ่งที่เขาเรียกในเชิงสัญลักษณ์ในแวดวงยุทธจักรการเมืองว่า
ตัดสินใจ
วี หนึ่ง ก็คือทักษิณแล้วก็มีอาทิตย์ดวงที่สองเขาเรียกกันในยุทธจักรการเมืองตอนนั้นว่า วี สอง หมายถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ
วี สาม อาทิตย์ดวงที่สามก็คือนายกตามกฎหมาย มันแหลกเป็นจุนไหมล่ะ
แน่นอน
ข้าราชการจะฟังใคร
สับสนไปหมด
จะฟังคำสั่ง วี หนึ่ง หรือ วี สอง หรือ วี สาม
อืม
นี่มันทำให้ระบบราชการเมื่อไม่รู้จะฟังใครกูยืนอยู่เฉยๆดีกว่าฟัง วี หนึ่ง ไปเดี๋ยวก็ถูก วี สาม ตีกระบาลฟัง วี สาม ไม่ไม่สบตา วี สอง ก่อนเดี๋ยวก็ถูกตีกระบาล
อืม
วี หนึ่ง เนี่ยถึงขนาดสั่งรัฐมนตรีในบางกระทรวงโดยตรง ข้ามหัวนายกรัฐมนตรีประเทศไทย
บายพาสเลย
วี สอง เรียกประชุมวอลลุ่มของของตัวเองนะฟังให้ดีนะเรียกประชุมคอรมอของตัวเองทุกวันพุธ
ให้คะแนนนายกอนุทินหน่อยเต็มสิบ
เต็มเต็มเท่าไหร่ ผมให้หนึ่ง
อุ้ยหนักกว่าอีก
หนักดีครับ
โอ้หนักกว่าผมอีกเลย
ก็คนตายผมผมผม
เพราะเพราะอะไรฮะอ่า
ไม่ไม่
รับการคนตายขนาดนี้ผมรับไม่ได้
ผมผมผม
แล้ว ผมว่าอย่างเงี้ยต้องให้หนึ่งเพราะหนึ่งคนตายเยอะสองวันนี้เราเห็นการตั้งหลักมันยังไม่ตั้งหลักไงพี่คือแบบ
อืม ครับ
วันนี้จะเอาขยะออกยังไงเรายังไม่รู้เลยอะจะกู้รถยังไงเรายังไม่รู้เลยไง
อืม ครับ
ใช่ไหมคือหนึ่งเนี่ยคือให้เพราะเพราะเกรงใจแล้ว
โอ้โห
นะครับให้หนึ่งเพราะว่ามีการลงพื้นที่คือต้องย้ำก่อนว่าผมเนี่ยต้องการให้คนเป็นนายกลงพื้นที่นะครับเพราะลงพื้นที่เนี่ยถ้าลงแล้วดีเนี่ยมันคือลงไปหาทางแก้ปัญหา
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมให้หนึ่งเพราะมีการลงพื้นที่
อืมอืม
แต่ผลงานเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ไม่เห็น
นายกก็เหนื่อยเพราะว่า ก็ช่วยจน หาดใหญ่บ้านผมตายไปร้อยกว่าแล้วแปดสิบแล้วนะครับนะไม่ไม่รู้ท่านช่วยยังไงของท่านนะครับก็ก็ต้องเรียนตรงว่าทำให้เราเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็น นะครับเห็นไหมครับเราพูดง่ายๆนะ ภาษาชาวบ้านคือ ถ้าท่าน จะช่วยชาวบ้านจริงๆท่านต้องลงไปบัญชาการเอง นะเพราะท่านอะไรเป็นทั้งนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย
บอกตามตรงว่าผิดหวังที่สุดแต่ว่าผมไม่คาดหวังอยู่แล้วเพราะผมรู้จักกับพี่อนุทินดีผมอยู่ในคอรมอด้วยกันปีกว่าพี่อนุทินเขาเป็นได้แค่พระรองครับเขาเป็นพระเอกไม่ได้เวลาประชุมคอรมอตาก็ดูที่นายกแต่หูก็ต้องฟังพี่เนวินก็อยากฝากว่าถ้าจะยึดประเทศไทยเอาพี่เนวินมาดีกว่านะครับอย่าเอาพี่หนูมาเลยพี่หนูอย่างไรก็ไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศนะครับแล้วพี่หนูก็มีอำนาจแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยทั้งประเทศรู้ว่าอยู่ที่พี่เนวินแล้วทำไมไม่เอาตัวจริงมาเลยเอาพี่เนวินมาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยครับความไร้ความสามารถของผู้นำถ้าเรามีผู้นำที่มีความสามารถสูงเหตุการณ์นี้ต้องไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นชะตากรรมของประเทศไทยครับ
ให้เราเป็นรัฐบาลจะแย่แล้ว
ผมขอแรงเพื่อนๆคนละหนึ่งคอมเมนต์ อยากให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลหรือไม่ อยากให้เป็นหรือไม่ให้เป็น จัดมาครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนรับชมคลิปนี้ครับ
ประชาชนไม่อยากที่จะรออีกต่อไป ประชาชนอยากให้เราเป็นรัฐบาลจะแย่แล้ว
ผมขอแรงเพื่อนๆคนละหนึ่งคอมเมนต์ อยากให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลหรือไม่ อยากให้เป็นหรือไม่ให้เป็น จัดมาครับ
พอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องรอบรู้มันต้องใช้วิจารณญาณมันใช้ความรู้ความสามารถในการสั่งการคนมันเลยตั้งคำถามว่าคุณอนุทิน มันมือไม่ถึง ไอ้ที่เขาเรียกร้องไอ้ single ใน command เนี่ยมันก็เฮ้า ไอ้ทำไมไอ้นี่ของธรรมะไอ้นี่ทำไมผอของผบสูงสุด
ครับ
อ่าแล้วเขาจะฟังใครใครจะฟังใครกันแน่
กราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ข้าพระพุทธเจ้านายนฤทธิ์ อิทธิตการ อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าหกสาม ตำบลหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสอง เจ็ดแปดสอง สี่เก้าห้าสาม ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบังคมทูลถวายฎีกา ขอโปรดมีพระราชวินิจฉัย ใช้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระราชทาน พร้อมทั้งคณะ เป็นเฉพาะกาล เพื่อปฏิรูปประเทศ เพื่อนำประเทศออกจากวิกฤต ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และการต่างประเทศ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า วรรคสอง ที่ได้บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้การกระทำนั้น หรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพระพุทธเจ้ามิได้มีเจตนาจะล่วงเกินกฎหมายหรือหน่วยงานใด ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายบังคมทูลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายนฤทธิ์ อิทธิตการ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทูลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ข้าพระพุทธเจ้านายสมพร ปู่อ้าย อายุ ห้าสิบ ปี ที่อยู่ สามทับหกสิบสาม หมู่ เก้า ซอยอุทยานทอง ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด นนทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า สาม เก้า สาม ห้า เก้า ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบบังคมทูลถวายฎีกา ขอให้ทรงใช้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีพระราชทาน และคณะรัฐมนตรีเฉพาะกาลเพื่อการปฏิรูปประเทศ นำประเทศออกจากวิกฤตที่เกิดขึ้นมากมาย ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม การเมือง และการต่างประเทศ ประชาชนเกิดความทุกข์ยากเป็นวงกว้าง ขอพระองค์ใช้พระราชอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า วรรคสอง ที่ได้บัญญัติว่า เมื่อไม่มีบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครอง ประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้าพระพุทธเจ้ามิได้มีเจตนาล่วงเกินกฎหมายหรือหน่วยงานใด ข้าพระพุทธเจ้าขอ ถวายบังคมทูลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายสมพรปู่อ้าย วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
นักวิเคราะห์ก็มีการตั้งฉายามาเป็นยุคที่เสื่อมทรามที่สุดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศการทุจริตคอร์รัปชันการซื้อเสียง นะฮะ การล้มเหลวในการบริหารจัดการแผ่นดินทรยศชาติ นะฮะแล้วก็การโกงแผ่นดินไม่ซื่อสัตย์สุจริตนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคนฮะถูกพิพากษาในกรณีดังกล่าว จึงถูกมองว่าเป็นความเสื่อมทรามที่สุดนะครับตั้งแต่มีประเทศไทยมา ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ จำได้ไหมฮะ สองปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีการเลือกตั้งไปราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้น มีนายกรัฐมนตรีสองคนฮะถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริต นะครับ กรณีของเศรษฐาทวีสินโดนกรณีการแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ เศรษฐาไม่ยอมลาออก นะครับพอเศรษฐาไม่ยอมลาออกสิ่งที่ตามมานะครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญทำให้มีการพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ อุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันนะถูกข้อหาทรยศชาตินะ กรณีคลิปหลุดกับฮุนเซนแต่อุ๊งอิ๊งก็ไม่ยอมลาออกจนเป็นที่มาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตต้องพ้นจากตำแหน่ง รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเขียนไว้ทำไมในประเด็นดังกล่าวพรรคส้มนักการเมืองไม่ชอบในประเด็นนี้ นะเพราะว่าทำให้ฝ่ายตนเองฝ่ายการเมืองพ้นจากตำแหน่ง ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตั้งพิชิตชื่นบานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดที่คลิปหลุด อุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนเนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับต่างชาติปุ๊บเนี่ยนะฮะลาออกทันที นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือไม่ว่าประเทศประเทศใดๆโดยส่วนใหญ่ในสังคมโลกลาออกทันที แต่สันดอนของนักการเมืองในประเทศไทยที่เริ่มต้นมาจาก โกงเลือกตั้งซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันตั้งแต่องค์การบริหารส่วนตำบล เข้ามากำนันผู้ใหญ่บ้าน ไปยาวถึง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ไปถึงสส และมาโกงกันต่อเพื่อให้เป็นรัฐมนตรีและโกงกันต่อเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ทำให้จึงมีความจำเป็นจะต้องอยู่ยาวที่สุดเพราะซื้อมาเสียผลประโยชน์ยื้อให้ยาวที่สุด จึงเป็นรูปแบบการบริหารงานและรูปแบบการยื้อให้อยู่ในอำนาจยาวที่สุดของนักการเมืองและพรรคการเมือง พอทักษิณติดคุก นะฮะ มีคนหลายคนตกใจโดยเฉพาะที่แสดงอาการก็คืออนุทินชาญวีรกุล นะครับตกใจเลยโอ้โหไม่คิดว่านายกรัฐมนตรีอย่างทักษิณจะต้องติดคุกติดตารางจริงๆ นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่นักการเมืองก็โดนคดีโดยเฉพาะเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ใช่บาทสองบาทไม่ใช่หมื่นสองหมื่นแสนสองแสนล้านสองล้าน นะฮะร้อยสองร้อยล้านนะพันสองพันล้าน ว่ากันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะที่ทุจริตคอร์รัปชัน ล่าสุดก็กรณีทุจริตเรื่องฟุตซอลติดคุกติดตารางกันเป็นแถวหมู่บ้านเอื้ออาทรก็โดนกันเป็นแถวทักษิณก็ทุจริตสามโครงการก็ติดคุกกันเป็นแถว นะครับช่วงเนี้ย จึงเป็นช่วงที่เรียกว่าแย่เสื่อมทรามที่สุดละ มาในยุคของอนุทินก็หวังว่าจะมีคนหนุนหลังหวังว่าจะมีคนช่วย แต่ฟ้าดินไม่เป็นใจฮะมาถึงปุ๊บก็ปรากฏว่า อุโมงค์ถล่ม นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่อนุทินบริษัทของอนุทินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นพ่อเขาเป็นคนก่อสร้างซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็น ซี อี โอ เอง นะครับมา อีกรอบหนึ่งน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยที่มีปัญหาแล้วก็ยังยังไม่ตอบคำถามไม่ได้คืออยุธยาอ่างทองแล้วก็สระบุรีที่เกิดน้ำท่วม นะครับ แล้วก็ทำไงฮะรีบแจกคนละสองล้านคนตายคนละ เก้าพัน สำหรับเยียวยา โดยยึดอะไรฮะ ต้องรีบแจกช่วงนี้ ทำไมต้องรีบแจกช่วงนี้เพราะหวังผลการเลือกตั้งในสมัยหน้านะครับย้ายข้าราชการ นะฮะเป็นร้อยคนเลยรีบย้ายเพื่อให้ไปอยู่ฝ่ายตัวเองให้ได้ที่สุดได้เปรียบทางการเมืองให้ได้มากที่สุด สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น ถามไปยุคเสื่อมทรามไหมหุ้นส่วนก็ตัดสินใจเอาด้วยกันผมไม่แปลกใจเลย ที่มีประชาชนออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องนายกพระราชทาน นะครับซึ่งกระแสเหล่านี้มันต้องใช้เวลาแหละนะฮะคงจะไม่เกิดขึ้นทันทีแหละ แต่ เห็นด้วยกันหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูแต่ยุคนี้ถูกตั้งฉายาว่าเป็นยุคที่เสื่อมทรามที่สุดหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีสามคนไปแล้วสองค้างอีกหนึ่งมาลุ้นกัน จะอยู่ในรูปแบบใด ขอบคุณที่บอกแต่ต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ